ว่า
อันดา ก็สวัสดีนะคะวันนี้นะคะ เราจะมากินขนมรสนี้เลยเป็นรส มะเขือเทศนะคะ
มันก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ
ดา พี่ ค่ะ คลิปตัวเองไม่ถ่าย แกะ เฮ้ยโทรศัพท์เธอ ไม่ไปชาร์จแบตลา
แบบเต็มโดยจับหน่อย
แล้วก็ไม่เอามาถ่ายค่ะ ค่ะ หอมมาก
จะลืมแล้ว
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อะไร
อร่อย มีความ เปรี้ยวจี๊ด อะไรอะ
อ่ะ
นี่ค่ะ
เหรอ ไปไหมบ้านเหรอ ก็อร่อยมากๆเลยก็
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็กินกันต่อค่ะ เราคงจะไม่เห็นหน้าหนู ก็กินบนโต๊ะ วางนะคะทุกคน